สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมก็จะขออนุญาตเป็นไกด์พาทุกคนทัวร์สวนน้ำอีกหนึ่งวันนะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้าน อาหารกาแฟร้อนๆเลยนะอ่าโดยที่ฝั่งตรงข้ามมันก็เออ เป็นห้องน้ำ ก็ห้องน้ำจริงๆจังๆด้วยนะ อ่าห้องน้ำสวยไหม สวยนะเนี่ยโอ้ภายในห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนมีลายแมงกะพรุนด้วยอ่า ข้างๆก็จะมีเป็นที่อาบน้ำด้วยนะ สามารถเปิดปิดได้ไหมเปิดปิดได้ด้วย อ่านี่อาบน้ำอาบน้ำ อ่าโดยหลังห้องน้ำก็จะเป็นคาเฟ่นะทุกคน อ่านี่คาเฟ่สีชมพูด้วยน่ารัก สั่งอาหารนะครับเชฟ สงสัยเชฟจะไม่อยู่นะ มีอาหารขายหลายอย่างมาก อ่ามีทั้งไอศครีมของร้อนของเย็นโดนัทเอ่ยด้วยนะ อ่าตรงนี้สไลเดอร์สูงมากอันนี้ ปีนขึ้นไปเลย เห็นทั้งหมดเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย โอ้มีแบบเป็นตรงนู้นเป็นกระโดดขึ้นไปนิดๆด้วยนะ อ่าเดี๋ยวเราลงตรงนี้ไปก่อน อึ๊บเย้ ตู้มโอ้ น้ำกระจายกันเลยทีเดียวเชียว อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้ดีกว่าทุกคนตรงเกาะกลางเกาะกลาง อ่านี่ไปอุ้ยอ้าวตก อุ้ยหัวโขก อ่านี่นั่งบนนี้ อ้าวนั่งตรงไหนอ่าตรงนี้ คลิกไปเลย โอ้โหนั่งอยู่ใน จานเอ้ยห่วงยางสีส้มอ้าวเป็นไรเอ่ย กระตุกกระตุกด้วย ไปแล้วไปแล้วทุกคนอ่า เอ้ยชื่อ ถึงแล้ว อ่านี่ไหลลงมาตรงนี้ก็ตกไปในน้ำเลย นี่ตรงนี้มีเหมือนเป็น เกาะด้วย ที่นั่งชมวิวทิวทัศน์ นี่ก็จะเป็นสไลเดอร์อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราลองนี้ดีกว่า มีแบบหมุนๆได้ด้วย หาไปเลยอ้าว เลยอ้าว หัวโขก ไปเลยนี่ นี่ มีเสียงด้วย เจ็บใช่ไหมนั่น ลงมานั่งใต้น้ำอีกแล้วนะ อันนี้ไว้เข้าฝั่งไว้เข้าฝั่ง อันนี้ก็สไลเดอร์อีกอันหนึ่งนะทุกคนอันใหญ่มาก เอ๊ะ เสียงเพื่อนกระโดดลงมาพอดีใช่ไหม อ๋ออันนี้แบบนี้ด้วยมีที่ล็อก เอ๊ะอันนี้เข้าไปอ๋อนี่เข้าไปแล้ว ยืนตกยังตกยัง ตกยังตกแล้ว อ่าสไลด์ไปเลยนี่กอดอกเอาไว้กอดอก จะถึงยังถึงแล้ว อ๋อมีเจ็ตสกีด้วย อ่าขับได้ ไปแล้วขับแล้วลูกไหนดูสิ นะไหนขับไป ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าเอ้ยอุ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 ้ยโอ้อุ้ยอุ้ย มีถ้ำด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดุดแล้วเอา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  เอาเอา โอ้โอ้ไปไปได้ไปได้นะ <laughs> เมื่อกี้ เรือไม่ฟังใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเราจะไปได้ถึงไหน ตอนนี้เราก็มาโผล่ที่ฝั่งนึงแล้ว อ๋อมาโผล่ตรงนี้นี่เองนะทุกๆคน อ่า อันนี้เราเหมือนเรามาโผล่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ ขับยากมากเจ็ตสกี ไหนกระโดดขึ้นตรงนู้นขึ้นตรงนู้นมาเล็งดีๆไปเอ้ยจะเลี้ยวเลี้ยวขวา <laughs> กระโดดขึ้นไม่ได้ มาจอดดีกว่าขับ ขับยากมาก <laughs> พังเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฝั่งหนึ่งนะทุกๆคน เดี๋ยวเรากลับไปดูตรงนี้ก่อนนิดนึง นี่เป็นเหมือนแบบที่นั่งกินอาหารมีเตาปิ้งย่างให้ด้วยอ่ะ หิวเลยนึกถึงอาหารแล้วหิวเลย อ้าว นั่งซะแล้วพักเหนื่อย เดี๋ยวเรามาปีนอันนี้กันก่อนดีกว่าทุกๆคน นี่อันนี้ ปีนไปเลย มีให้เลือกถึงสามสีนะ เราดูจากสีแล้วเอาสีฟ้าดีกว่า น่าจะมันสุดแหละ ไป โอ้ปวดหัวเลย โอ้นั่งแบบเดิมนะ สไลด์แบบ high speed เอ๊ะตรงนู้นเห็นมีเพื่อนปีนอยู่เพื่อนปีนปีนอยู่ข้างบนน่ะ เราไปขึ้นนู้นดีกว่าทุกๆคน อ่าถึงทางที่ปีนขึ้นแล้วนะ ไปแบบ high speed อ่าตรงนี้นี่ขึ้นมานี่ อ๋อมีสไลเดอร์แบบสี rainbow ด้วย อ๋อไปพร้อมกันได้ประมาณหลายๆคนเลยนะหกคนเนี่ย อุ้ยเอาเอา ปิวตกเลย มีดีดแล้วด้วย ขึ้นไมค์ก็ได้ อ๋อมีเหมือนแบ่งเป็นชั้นๆด้วยอันนี้ก็จะมีเหมือนที่เราไปเล่นเมื่อกี้ ที่เป็นนกฟลามิงโก้นะทุกๆคนอันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อปลาโลมา อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปบนสุดดีกว่า ไหนเอ่ยข้างบนสุดเป็นอะไร อันนี้เป็นเหมือนกุ้ง บนกว่าคืออะไรเอ่ย เอออันนี้โอ้ยมาน้ำ อันนี้คืออะไรอ่ะ เล่นยังไง เล่นยังไงกระโดดเหรอ กระโดดเหรอ อ้าว กระโดดไม่ได้อ่ะ เล่นยังไงล่ะเนี่ย อ๋อผมรู้แล้ว <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้อ่านตรงนี้คือเขาให้คลิกตรงนี้นะทุกๆคน อ่าคลิกไปไปเลยเย้ อ่านี่ เราไปถึงข้างล่างเลยได้ไหม คลิกปล่อยก่อนไม่ได้อ่าฮะ อึ๊บ ปล่อยตัว อ่า ตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะทุกๆคน พาทัวร์ตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะ ตอนนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะทุกๆคน อันนี้ก็เป็นเหมือนร้านอาหารนั่งเล่นโซน วี ไอ พี นะ อ้าว แหม่เชิญชวนให้ซื้อเลยนะ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกๆคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ มีอะไรก็แนะนำติชมกันเข้ามาได้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับผม